ถ้าเราถูกแคปอัตราดอกเบี้ยไว้ ในส่วนของลูกค้ากลุ่มที่ความสามารถต่ำกว่า ตรงนี้แหละที่จะกระทบแน่นอน เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะเข้าไม่ถึง
อืม
ผู้ให้บริการในระบบ ตัวประกาศชุดนี้มันเป็นข้อดีในมุมของผู้ประกอบการรายใหม่ว่าเป็นความชัดเจนที่เราบอกว่าตรงนี้ดี เราจะเห็นภาพว่าเราต้องทำอะไรอย่างไรนะครับในการเขียนระบบใหม่อะไรใหม่ว่าไป
ค่ะ
แล้วก็เราจะได้เห็นตลาดที่ชัดเจนว่าเราควรจะโฟกัสตลาดไหนใช่
โฟกัสจุดไหน
สบายเป็นกลุ่มธุรกิจใหม่นะครับที่ได้เริ่มธุรกิจที่มีการให้บริการที่หลากหลาย อยู่กับคนประชาชนปกติ ตั้งแต่ตื่นยันหลับ เราใช้สโลแกนว่าตื่นยันหลับชีวิตติดสบาย เพราะว่าเรามีการบริการชีวิตในชีวิตประจำวันมากมายนะฮะ
ค่ะ
ในการบริการเหล่านี้เราก็จะมีกลุ่มธุรกิจกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ที่เน้นเรื่องของการให้บริการทางการเงินนะครับซึ่งจริงๆสบาย แคปปิตอล พลัส ก็คือ lead ของกลุ่มกลุ่มนี้นะครับถามว่ากลุ่มนี้เป็นใครนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ให้บริการทางด้านสินเชื่อในหลากหลายธุรกิจเลย จะเห็นว่าในกลุ่มนี้ที่เราว่าเป็น
ค่ะ
financial inclusion นะครับจะมีธุรกิจอยู่หลากหลายหนึ่งในนั้นก็เป็นธุรกิจเช่าซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าเช่าซื้อของเราเนี่ยจะเป็นเช่าซื้อสินค้าทั่วไปแล้วเช่าซื้อรถยนต์ที่เป็นรถบรรทุกแล้วก็รถมือสอง
อืม
รถยนต์จริงๆก็มีบ้างแต่ไม่ได้เป็นผู้นำตลาดถ้าในภาพรวมของเราเราจะเป็น
อืม
newcomer ของตลาดการประกาศฉบับนี้มีผลกับสบายอย่างไรบ้างนะครับในกลุ่มธุรกิจของเราเนี่ยมีทั้งหมด หกเจ็ด บริษัทนะครับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าถูกคุมด้วยอัตราดอกเบี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยถูกกำหนดโดยตลาดกับลูกค้าดีปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราที่เราเห็นนะฮะเราไปโชว์รูมรถยนต์วันนี้รถรถยนต์มือหนึ่งเราจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ย
ค่ะค่ะ
ต่ำกว่าประกาศแน่นอน
อืม
ยกเว้นผู้ประกอบการที่อยู่นอกระบบนะไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องกันนะครับดังนั้นวันนี้สบายเนี่ยมองว่าถ้าเราจะไปกับลูกค้าที่เรามีฐานลูกค้าในมือค่อนข้างเยอะต้องเรียนว่าฐานลูกค้าของสบายจริงๆเนี่ยเรามีกว่า ห้าสิบ ล้านรายที่ใช้บริการสบายอยู่นะครับมี transaction ต่อเดือน สี่สิบ ล้าน transaction ขึ้นไปนะฮะมีจุดบริการของสบายกว่า ห้าแสน จุดในทุกทุกประเภทของการบริการเราเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเราค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าเมื่อประกาศฉบับนี้ออกมาเราไปรวบรวมข้อข้อมูลดู
ค่ะ ค่ะ อืม
potential customer เราเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่น รายโดยประมาณ ดังนั้นเองเนี่ยถามว่า impact ไหมกับเรื่องของตัวประกาศนี้แน่นอนครับถ้าเอาดอกเบี้ย lead ปุ๊บเนี่ยมัน impact ว่าเราก็ต้องให้บริการกับลูกค้ากลุ่มที่เป็นลูกค้าดีอยู่แล้ว ถูกไหมฮะก็จะเหลือกลุ่มขนาดนี้ถามว่าได้ไหมก็ได้ครับกับลูกค้าที่อยู่ใน ecosystem ของสบายนะครับคงไม่ได้เปิดตลาดกว้างมากในเบื้องต้นแต่ว่าจริงๆก็สำหรับลูกค้าปกติลูกค้าชั้นดีก็จะไม่มีปัญหา
ค่ะ นะคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเป็น
เพราะ rate ตามตลาดครับ
และเป็นผลดีด้วยนะจริงๆนะคะกับผู้บริโภคนะคะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
เอาละค่ะ ทีนี้ดัดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปเรื่องแรก สำหรับถัดมาเนี่ยที่ใจความสำคัญของประกาศของสคบฉบับนี้ อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของการปิดบัญชี
กลุ่มลูกค้าผู้บริโภคที่ซื้อรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ
วิธีคิดไม่เหมือนกัน Impact จากประกาศชุดนี้ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะอย่างรถยนต์เนี่ยประกาศชุดนี้อัตราดอกเบี้ยจะสูงกว่า สูงกว่าสิ่งที่เป็นแบบความจริงในตลาดณปัจจุบันอยู่แล้วแต่ของมอเตอร์ไซค์เองอะประกาศชุดนี้อัตราดอกเบี้ยจะต่ำกว่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจของลูกค้าแต่ละกลุ่มก็จะไม่เหมือนกันตามพฤติกรรมที่เป็นแต่ประเด็นคือถ้าอย่างตะกี้ที่ผมพูดถึงสบายมองในกลุ่มของลูกค้ามีศักยภาพ
อืม
หนึ่งแสนแปดหมื่น รายมันมีดาบสองคมกลับมานิดนึงถ้าเรามองลูกค้าที่มีศักยภาพอย่างเดียวนะครับ คุณธีรชาติบอกแล้วนะครับว่าอัตราการปิดปิดบัญชีก่อนเนี่ยคือหนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม
ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ปิดบัญชีก่อนคือใครครับก็ลูกค้ามีศักยภาพนั่นแหละ
คนที่มีศักยภาพ
เพราะเขาปิดบัญชีไม่ได้เพราะต้องการดอกเบี้ยลดเพราะมันไม่ได้มันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
convincing เลยตรงนั้นหรอกอย่างคุณธีรชาติโชว์ตัวเลขแล้วลดนิดหน่อยไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายแต่การเปลี่ยนรถเปลี่ยนรุ่นรถต่างหากนั่นประเด็นว่าถ้าลูกค้ามีศักยภาพในการซื้อสูงก็อาจจะมีการปิดรถมากขึ้นปิดบัญชีก่อนมากขึ้นถามว่า
ค่ะ ค่ะ
impact ตรงนั้นก็เกิดมากับผู้ประกอบการมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าปิดบัญชีก่อนแน่นอน
อา
acquisition cost อะมันมันไม่คุ้มสิ่งที่เกิดขึ้นคืออัตราดอกเบี้ยก็ต้องแข่งไปในตลาดแล้วก็ยังมี cost ที่เพิ่มเติมไอ้นี่ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณามากๆแต่จากประสบการณ์ตัวเองนะครับเมื่อไหร่ที่มีประกาศอัตราดอกเบี้ยควบคุมปุ๊บเนี่ยเทรนด์ดอกเบี้ยขึ้นประจำขึ้นทุกที
ค่ะ
ย้อนกลับไปดูบัตรเครดิตย้อนกลับไปดูสินเชื่อบุคคล
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนแรกประกาศมาหล่อๆเลยว่าเฮ้ยคุมและดอกเบี้ยสินเชื่อบุคคลหรือบัตรเครดิตสูงมากประกาศปุ๊บทุกคนไป ceiling หมดเลย
ค่ะ
ถูกไหมฮะจากแบงก์เดิมที่เคยอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
ชน ceiling หมดเพราะว่าก็ทุกคนก็อยู่ใน
อืม
rate นี้แล้วพร้อมใจกันไปตรงนั้นด้วยนะครับถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่ากลุ่มลูกค้าผู้ใช้รถยนต์เองเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าคุณภาพเนี่ยไม่กระทบแหละอาจจะมีความลังเลนิดหน่อยในการตัดสินใจเพราะอาจจะอยากได้ดอกเบี้ยที่คิดว่าน่าจะต่ำลงแต่ไม่ต่ำลงหรอกนะครับจริงๆในส่วนของลูกค้ากลุ่มที่ความสามารถต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แหละที่จะกระทบแน่นอนเมื่อสมัยก่อนไม่มีการ cap ตัวบนไม่มีการ cap อัตราดอกเบี้ยตัวบนไว้อัตราดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคคนกลุ่มหนึ่งที่เรามองว่าเขามีความเสี่ยงสูงอยากได้รถไปประกอบอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขาก็ยังเข้าถึงได้
อืม
แต่ถ้าเราถูกแคปอัตราดอกเบี้ยไว้เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะเข้าไม่ถึง
อืม
ผู้ให้บริการในระบบจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผู้ประกอบการปัจจุบันเนี่ยจะมีผลเพราะเขาต้องปรับระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเรื่องของ
ระบบค่ะ
ไอ ที เรื่องดิจิทัลหรือแม้เอกสารและการทำความเข้าใจ
ค่ะ
เพราะจากเดิมเคยให้บริการแบบนึงพอเปลี่ยนอีกแบบนึงมันต้องสื่อสารเยอะนะฮะลูกค้าเป็นแสนเป็นล้านมีผลเยอะในแง่ของผู้เข้ามาใหม่อย่างเราเนี่ยไอ้นี่ไม่ได้มีผลมากจริงๆในมุมของเราเรามองว่าดีด้วยนอกจากเรื่องของตัว cost ที่มันเพิ่มขึ้นจากนโยบายตรงนี้แล้วเนี่ยเออจริงๆเรามองว่า
ค่ะ
ตัวประกาศชุดนี้มันเป็นข้อดีในมุมของผู้ประกอบการรายใหม่ว่าเป็นความชัดเจนที่เราบอกว่าตรงนี้ดี
อืม
ดีในที่นี้คือเราจะเห็นภาพว่าเราต้องทำอะไรอย่างไรนะครับในการเขียนระบบใหม่อะไรใหม่ว่าไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราจะได้เห็นตลาดที่ชัดเจนว่าเราควรจะโฟกัสตลาดไหนใช่ใช่จริงๆมอเตอร์ไซค์เราก็ไม่ได้ทิ้งเราก็สนใจเพราะจริงๆลูกค้าต่างจังหวัดเราก็เยอะ
ค่ะ โฟกัสจุดไหนอืม อืม
แล้วเรามี partner ที่อยู่ในต่างจังหวัดอยู่แล้วด้วยนะ
ค่ะ
ยังทำอยู่ครับแล้วรถการเกษตรรถบรรทุกอะไรพวกนี้เราก็ทำแต่ว่าไม่ได้ cover โดยประกาศฉบับนี้
ค่ะ
ครับผมครับ
อืม
เออในมุมของเราเรามองว่าประกาศชุดนี้จริงๆมีมีข้อดีด้วยไม่ได้ว่าในในแง่ของเรื่องของราคาอย่างเดียว
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องเดียวนะครับเรื่องของดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะเป็นการสกรีนเอาลูกค้าบางกลุ่มออกไปแน่นอน